สวัสดีทุกคนวันนี้เจอกันอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้พาไปหาเห็ดแต่ว่าเราจะพามาทำขนมสมอ แต่ก่อนอื่นขนมสมอเนี่ยมันมีองค์ประกอบไม่เยอะอ่ามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันแรกคือมัสเมลโล่สามารถใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ว่านี้เลือกใช้ของฮาริโบะเพราะว่าอร่อย อันต่อมาอันนี้จะเป็นบิสกิต บิสกิตใช้อันละห้าบาทก็ได้อะไรก็ได้ง่ายๆอ่ะแบบนี้ทรงไหนก็ได้เราก็ต้องเอามาบด อันต่อมาอันนี้จะเป็น choc chip มีหรือไม่มีก็ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าขอให้มีแล้วกันเพราะจะอร่อยมากๆ ถ้ามีนะ อันสุดท้ายก็คือเนย อันนี้เราใช้เนยแท้นะ บางคนอาจจะใช้มาการีนก็ได้ แต่ว่ารสชาติอาจจะ ต่างกัน อาจจะไม่อร่อยเท่าเราใช้เนยแท้ โอเค เราจะไปดูกันว่าทำยังไงบ้าง ไปดูกันเลย โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะเอาเนยไปเวฟนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าคนที่ไม่อยากเวฟก็สามารถเอาเนยออกมาละลายก่อนก็ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีไมโครเวฟ เราก็จะเอาเข้าไปปึ๊บ อันนี้แป๊บเดียวพอ โอเค ต่อไปนะครับ เราก็จะ ปั่นตัวบิสกิตนะครับ ก็คือสามารถใช้ทั้งหมดเลย ลงไป หักก่อนก็ดีนะ เราจะหักเข้าไป ปึ๊บ ปิดฝา อืม อืม โอเค แล้วก็ blend เอาแค่ให้มันพอละเอียดแบบนี้ โอเค อันนี้น่าจะละเอียดแล้ว โอเค มาดูกัน อ่า ตอนนี้นะครับ เนยน่าจะได้แล้ว เราก็จะหยิบเนยออกมาต้องใส่ถุงมือก่อน โอเค เนยของเราละลายเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะครับ เราก็จะเอา ตัวบิสกิตที่เราปั่นละเอียดแล้ว เทลงเข้าไปในนี้ เทลงไป เออ เทลงไปให้หมด โอเคครับ แล้วก็เราก็จะ ผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน อ่า อันนี้ดู โอ้ ร้อน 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 แล้วก็จะคนไปเรื่อยๆ ให้เนยมันเข้ากันกับตัวบิสกิตนั่นเอง สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องปั่นก็ <laughs> ใช้ครกตำก็ได้นะครับ อ่า เราก็จะคนเข้าไปเรื่อยๆ แบบนี้ อ่า โอเค จริงๆตัวบิสกิตก็ยังไม่ค่อยแตกอะไร เราก็จะมา บดๆเอาก็ได้ครับ โอเค คนเข้าไปเรื่อยๆ ครับ ต่อมานะครับ หลังจากที่เราคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันแล้วนะครับ เราก็จะเตรียมพิมพ์ พิมพ์นะครับ เอาเป็นขนาดไหนก็ได้นะครับ ที่ต้องเอาไปเข้าอบต่อ อ่ะ เราก็เทตัวบิสกิตที่เราผสมกับเนยเรียบร้อยแล้วลงไป อ่า แบบนี้ เอาให้หมดนะครับ เพราะว่าเสียดาย โอเค เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะต้องอัดตัวบิสกิตกับเนยที่เราคลุกเคล้าเนี่ย ให้แน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าทำไม่ได้ถูกประหารชีวิต อัดเข้าไป ขนมสมอเนี่ยก็คือทำง่ายมากๆ แค่มีบิสกิต เตาอบ มัสเมลโล่ อ่ะ เราก็จะอัดเข้าไปให้มันเสมอกันด้วยนะครับ อ่ะ เราก็จะเกลี่ยให้เสมอ จริงๆขนมเนี้ยตอนเวลาทำใช้เวลาไม่นาน แต่ว่าเราจะอบนานนั่นเอง ระหว่างนี้นะครับ เราก็ไปตั้งไฟกับเตาอบเลยนะครับ ก็คืออุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ เราจะใช้เวลาอบทั้งหมด สี่สิบห้า นาที สิบห้า นาที พูดผิดนั่นเอง โอเค อ่ะ ตอนนี้โอเคละ โอเคแล้ว ตัวบิสกิตโอเคแล้ว ตัวนี้นะครับก็คือช็อกโกแลตชิพ แนะนำว่าต้องมี ไม่มีไม่ได้ ต้องมี เออ เอาเป็นช็อกโกแลตธรรมดาก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีชิป เป็นตัวช็อกโกแลตจากแมคโครหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ เราเทลงไปเลย ชอบเยอะก็ใส่เยอะ ชอบน้อยก็ใส่น้อย แต่เราก็คือชอบแบบพอดี ตัวนี้ก็คือใส่ให้มันปิดกับตัวบิสกิตนะครับ อ่า ใส่ลงไป โอเค โอเค เสร็จแล้วเราก็จะเกลี่ยเหมือนเดิม ให้ตัวช็อกโกแลตนะครับ ปิดตัวบิสกิตให้เรามองไม่เห็นนั่นเอง เกลี่ยให้เท่ากัน โอเค น่าจะโอเคละ อ่า นี่เป็นชั้นที่สองนะครับ จะเป็นตัวช็อกโกแลตชิพนะครับ หรือว่าเป็นช็อกโกแลตธรรมดาก็ได้นะครับ ไม่ต้องเป็นชิป เพราะว่าชิปอาจจะค่อนข้างแพง ต่อมานะครับ มัสเมลโล่ที่เราเตรียมเอาไว้ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะค่อนข้างใหญ่นะครับ เราก็จะเรียงเข้าไปเป็นแนวตั้งนะครับ ถ้าเป็นสีสีอาจจะสลับสีก็ได้นะครับ แต่ว่าของเราก็คือใส่ตามความชอบได้เลย ให้ใส่เป็นแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ให้แต่มันติด ให้แต่มันแน่นๆนั่นเอง โอเค เราก็จะใส่เข้าไปเรื่อยๆ ปึ๊บ โอเคครับ เราก็ได้นะครับ ชั้นที่หนึ่งจะเป็นบิสกิตกับเนยคลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะครับ ชั้นที่สองจะเป็นช็อกโกแลตชิพหรือว่าเป็นช็อกโกแลตธรรมดาก็ได้ ส่วนชั้นที่สาม ชั้นบนสุดจะเป็นมัสเมลโล่นะครับ อย่าลืมนะครับ ก็คือใส่ให้ปิดทั้งหมดเลย แล้วเราก็จะเอาไปอบในเตาอบนะครับ อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ อบเวลา สิบห้า นาทีนั่นเอง โอเค ตอนนี้ครับเราตั้งไฟไว้แล้ว เราก็จะปึ๊บ ว้าว ไฟแรง สิบห้า นาที หนึ่งร้อยหกสิบ โอเค รับรอง แล้วเราก็รอ สิบห้า นาที โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ผลไหม โอเค ตอนนี้ก็น่าจะควรค่าแก่การรอคอย ก็ตอนนี้ก็คือครบ สิบห้านาทีแล้วนะครับ สมอของเราน่าจะโอเคแล้ว แต่เราจะเอาออกมาดู โอ้โห เออ อู้ว้าว อันนี้เป็นสมอที่เราอบนะครับ ก็คือจะ โอ้โอ อ่ะไม่เป็นไร อันนี้ก็จะมีแบบว่า ตัวมัสเมลโล่ก็จะไม่ไหม้หน่อยนะครับ แล้วก็จะเช็คดูข้างในสิว่าโอเคไหม เราจะจิ้มเข้าไปได้เลย แล้วก็ตักขึ้นมา ว้าว อันนี้คือโอ้โอค่อนข้างจะเหนียวนะครับ ค่อนข้างจะเหนียว นี่ เราจะมาดูว่าเป็นยังไงรสชาติ โอ้ร้อน อืม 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 อร่อย อันนี้ค่อนข้างอร่อยนะครับ ก็คืออบแค่สิบห้านาทีนะครับ แล้วก็ตัวชิปก็จะละลาย แล้วก็ตัวมัสเมลโล่ก็จะละลาย จริงๆถ้าแบบเอาไว้ให้นานกว่านี้ก็ข้างบนก็จะไหม้ แต่ว่าก็จะได้กลิ่นหอมไปแบบนึงนะครับ ใครที่อยากทำก็ลองทำตามดูง่ายๆเลย สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ก็กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย อืม